สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องงบกระแสเงินสด สำหรับงบกระแสเงินสดตรงนี้นะคะ เราจะย้อนกลับไปที่หนังสือบัญชีการเงิน อยู่ในบทที่สิบสอง เอ่อเขาจะให้ความ <coughs> จะให้ความหมายเรื่องของคำว่างบนะคะ ว่างบกระแสเงินสดนี้เนี่ยเป็นตัวที่ รายงาน ตัวมันเองมันก็บอกแล้วนะคะว่างบกระแสเงินสด นะคะเพราะฉะนั้นตัวคำว่า หนูดูตรงนี้นะคะงบ กระแส เงินสด มันก็คือเน้นตัวคำว่าเงินสด แล้วก็สภาพมันก็คือเป็นกระแสเงินสดในที่นี้มันจะกว้างนิดนึงคือมันจะไม่ใช่แต่ว่าตัวที่มันเป็นธนบัตรอะไรอย่างเดียวมันเป็นทั้งตัวเงินสดและก็เป็นรายการเทียบเท่าเงินสดสำหรับว่ารายการเทียบเท่าเงินสดนั้นมีอะไรบ้างหนูต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะครูจะไม่มาพูดในที่นี้นะคะ มันก็คือตัวเงินสดนะคะแล้วก็กระแสกระแสของมันจะเป็นอย่างไรบ้างกระแสของมันก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือกระแสที่มันเพิ่มขึ้น นะคะ เพิ่มขึ้นกับกระแสที่มันลดลงก็คืออยู่สองอย่างเท่านั้นเองตรงนี้เราจึงเรียกว่ามันเป็นการแสดงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของเงินสดนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคราวนี้การเพิ่มขึ้นหรือลดลงของมันตรงนี้นะคะเขาก็ เอ่อ ออกมาเนี่ยนะคะจัดออกมาจัดออกมาให้ได้เป็นอยู่สามอย่างนะคะมันเพิ่มขึ้นในอะไรบ้างนะคะมันเพิ่มขึ้นในกิจการค้าหนึ่งหนึ่งนะคะ นะคะ เอ่อขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะงบกระแสเงินสดเป็นหนึ่งใน งบการเงินงบกระแสเงินสดเป็นหนึ่งในงบการเงินที่จะต้องทำ ในสำหรับบริษัทมหาชน นะคะสำหรับบริษัทมหาชน คราวนี้กระแสของมันที่มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั้นจากการดำเนินงานของกิจการ นะคะจากการดำเนินงานของกิจการกิจการหนึ่งหนึ่งนะคะจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของกระแสเงินสดจากอะไรได้บ้างเขาก็บอกว่านะมันก็จะต้องมีเขาใช้คำว่า กิจกรรมดำเนินงานมันก็จะมาจาก กิจกรรมดำเนินงานกิจกรรมดำเนินงานตัวนี้ นะคะเน้นนะคะ ตัวนี้นะคะกิจกรรมดำเนินงานอันที่สองก็คือ กิจกรรมลงทุน นะคะ <coughs> แล้วก็สามก็คือ กิจกรรมจัดหาเงิน จริงๆแล้วนะคะถ้าหากว่าเป็นการดำเนินธุรกิจนะคะครูจะบอกเลยอย่างแรกที่สุดนะคะ มันต้องจัดหาเงินมาก่อนคือต้องมีเงินทุนก่อนนะคะจัดหาเงินเข้ามาพอจัดหาเงินเข้ามาก็จะมาลงทุนซื้อสินทรัพย์ที่เป็นพวกสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนต่างๆหลังจากมีสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะหรืออาจจะมาใช้ในกรณีซื้อพวกสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็มีการดำเนินงานก็คือเกิดการไหลเวียนขึ้นมานะเกิดการไหลเวียนขึ้นมาพอไหลเวียนขึ้นมาสุดท้ายเสร็จออกมาแล้วนะคะมันก็จะทำให้ตัวเงินสดเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นมาได้โดยปกติเขาก็ต้องการที่จะดูตัวนี้คราวนี้ครูก็จะให้หนูมาดูนะคะครูจะให้หนูมาดูโครงสร้างง่ายๆตัวนี้นิดนึงในเมื่อมันมีกิจกรรมหลักอยู่ตรงนี้อยู่สามกิจกรรมหลักๆนะคะ หนูดูตัวตรงกลางตรงนี้ที่สุดก่อนจริงๆแล้วตัวตรงนี้คืออะไรนะคะก็คือสมการบัญชีที่เราเคยเรียนมานั่นเองก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น คราวนี้ครูจะแยกเงินสดออกมาให้หนูดูตรงนี้หนึ่งตัวเพราะอะไรก็เพราะว่าเราเน้นเราต้องการดูว่าเงินสดมันจะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงนะคะก็เลยแยกตัวเงินสดออกมาหนึ่งตัว นะคะแล้วก็มีสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะสินทรัพย์หมุนเวียนที่ยกเงินสดออกมานะแล้วก็สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะทางด้าน ขวามือของสมการก็มีหนี้สินหมุนเวียนหนี้สินไม่หมุนเวียนแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นครูจะให้หนูดูกรอบแรกที่สุดก่อนก็คือเราจะดูตัวนี้กิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมดำเนินงานตัวนี้นะคะตัวนี้เออ ครูเอาลูกศรจากอะไรนะคะครูเอาลูกศรจากตัว ตัวนี้นะคะมีสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะมีหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็มีตัวกำไรสุทธิเธอก็อาจจะงงเข้าไปใหญ่เลยเอาล่ะก่อนจะตรงนี้ครูก็ให้เธอดู ให้ดูกรอบนี้ค่ะให้ดูกรอบตรงนี้ก่อน ดูกรอบนี้ดูตัวนี้ก่อนดูกรอบนี้นิดนึงนะคะหนูดูกรอบตรงนี้แล้วจะทำให้หนูเข้าใจขึ้นกรอบตรงนี้คืออะไรกรอบตรงนี้คืองบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนตัวนี้ก็คือรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายก็จะเป็นกำไรสุทธิ รายได้หักค่าใช้จ่ายเป็นกำไรสุทธิ โดยปกติแล้วกำไรสุทธิในความหมาย กำไรสุทธิในความหมายของทางด้านเอ่อเวลาที่เราลงบัญชีเราก็จะบอกว่าอ๋อกำไรสุทธิทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นใช่ไหมใช่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันกำไรสุทธิมันจะทำให้เงินทุนหมุนเวียนของกิจการเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นกำไรสุทธิมันจึงตัวทำให้ตัวเงินสดเพิ่มขึ้นด้วย นะคะจึงทำให้ตัวเงินสดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะทำให้หนูดูก่อนนะคะว่าตัวกำไรสุทธิตามหลักบัญชีที่เราเคยทำมาก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นแต่พอเราพูดถึงเรื่องกระแสเงินสดกำไรสุทธิตัวนี้มันจะทำให้เงินสดเนี่ยเพิ่มขึ้น นะคะคือทำให้เป็นเป็นตัวเงินทุนหมุนเวียนของกิจการเพิ่ม เอาล่ะคราวนี้เราก็ย้อนกลับมาดูกิจกรรมดำเนินงานคราวนี้ทำไมอ่ะทำไมครูก็จะย้อนให้หนูดูขึ้นไปว่าเอากำไรสุทธิตัวนี้ก่อนนะคะกำไรสุทธิตัวนี้นะคะมันเกิดจากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหนูดูต่อไปเลย นะคะรายได้ตัวนี้ถ้ากิจการ ทำอะไรรายได้หลัก รายได้หลักของกิจการถ้ากิจการซื้อขายสินค้าเขาก็มีทั้งขายสดและขายเชื่อถูกไหมคะเขามีทั้งขายสดและขายเชื่อถ้ากิจการให้บริการก็จะมีรายได้จากการให้บริการนอกจากนั้นก็จะมีรายได้อื่นๆเพราะฉะนั้นตัวรายได้ทั้งหมดตัวนี้ก็คือตัวนี้ตัวรายได้ที่หลักต่อมาค่าใช้จ่าย ถ้าหากกิจการซื้อขายสินค้าเขาต้องจ่ายออกไปอ้าวทำไมคุณถึงพูดตัวนี้ รายได้มันคือตัวทำให้เงินสดเพิ่ม นะคะค่าใช้จ่ายมันก็คือตัวที่ทำให้เงินสดมันลดลงเนาะอ้าวถ้าหากกิจการซื้อขายสินค้าเขาก็จะต้องมีการขายสินค้าเขาก็ต้องซื้อสินค้ามาเขาต้องจ่ายออกไปใช่ไหมฮะเขาต้องเงินสดจ่ายออกไปจากการซื้อสินค้าต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานคือจ่ายทุกอย่างนะคะจ่ายออกไปภายนอกจ่ายให้พนักงานเพราะว่าเขาต้องจ้างคนงานก็ต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายอะไรต่างๆตรงนี้แล้ว นะคะตัวตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องมีการจ่ายอะไรค่าจ่ายดอกเบี้ยจ่ายภาษีเอาล่ะแล้วทำไมคุณถึงวงเล็บอะไรออกมาให้หนู นะคะ การขายสินค้ามีขายสดขายเชื่อ มีขายสินค้าขายสดขายเชื่อขายสดเราทราบนะเงินสดเพิ่มขายเชื่อมันมีผลต่ออะไรขายเชื่อมันมีผลต่อสินทรัพย์หมุนเวียน นะคะมันมีผลต่อสินทรัพย์หมุนเวียนใช่ไหมคะเพราะเราขายเชื่อเรามีลูกหนี้ลูกหนี้เพิ่มลูกหนี้ลดนะคะการซื้อสินค้าเช่นเดียวกันเราก็ซื้อสดและซื้อเชื่อถ้าเราซื้อสดก็คือเงินสดลดถ้าเราซื้อเชื่อมันก็คือทำให้มีผลต่อเจ้าหนี้เจ้าหนี้การค้าพอจากเจ้าหนี้การค้าเสร็จแล้วผลต่อไปก็คือเอ่อถ้าเรารับชำระหนี้จากเจ้าหนี้ปั๊บนะคะเงินโทษนะคะเราจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้เงินสดก็จะลดลงนะคะมันก็จะมีผลเพราะฉะนั้นตัวหนี้สินตัวนี้มันก็คือตัวหนี้สินหมุนเวียนและในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน นะเราต้องมีการจ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแต่ถ้าเราเราจ่ายออกไปก่อนก็คือจ่ายล่วงหน้าจ่ายล่วงหน้าคืออะไรจ่ายล่วงหน้าคือสินทรัพย์หมุนเวียน ค้างจ่ายล่ะ นะคะเป็นค่าใช้จ่ายของเราที่เราจะต้องจ่ายนะคะค้างจ่ายของเราค้างจ่ายของเรามันก็คือหนี้สินหมุนเวียนเพราะฉะนั้นหนูจะสังเกตว่าที่ครูเขียนให้หนูดูทั้งหมดตรงนี้จึงทำให้เรารู้ออกมาว่า อันนี้ ครูอธิบายทั้งในเชิงเรื่องของเอ่อ เกณฑ์คงค้างเกณฑ์คงค้างที่ตามหลักบัญชีของเราและในขณะเดียวกันมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเกณฑ์เงินสดไปในตัวนะคะมันจะควบไปตลอดเวลาแต่เราจะทำอย่างไรนะคะเราจะทำอย่างไรอ้าวก่อนที่จะดูข้างล่างนะคะให้ดูข้างบนต่อ ดังนั้นกิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมดำเนินงานนะคะ ตัวนี้ นะคะตัวกำไรสุทธิก็คือตัวในงบกำไรขาดทุนนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียน หรือ ถ้าเราไม่ใช้กำไรสุทธิ เราก็จะใช้ตัว รายได้กับค่าใช้จ่ายคือในเรื่องการรับเงินกับการจ่ายเงิน นะคะ ทำได้สองแบบนะคะเดี๋ยวมันมีแบบทางตรงกับทางอ้อมเดี๋ยวจะค่อยอธิบาย นะคะอันนั้นคือกิจกรรมดำเนินงานมันจะมีสองแบบ มันมีสองแบบนะคะ แบบทางอ้อมอ่ะแบบทางอ้อมแบบทางอ้อมคือสตาร์ทด้วยตัวกำไร นะคะแล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียน ส่วนทางตรงก็เจาะลงไปที่สองตัวนี้เลย เงินได้จากการขายเงินจ่ายออกไปตัวตรงนี้อันนี้คือกิจกรรมดำเนินงาน สองแบบนะคะเขาเรียกว่าแบบ ทางเอ่อทางอ้อมกับแบบทางตรง ส่วนของ ส่วนของกิจกรรมลงทุน กับกิจกรรมจัดหาเงินมันจะเหมือนกัน มันจะเหมือนกันไม่ว่าคุณจะทำแบบทางตรงทางอ้อมมันจะเหมือนกัน ลงทุนคืออะไรตัวเดียวสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนกิจกรรมลงทุนคือ เกิดจากการซื้อหรือขายสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ซื้อหรือขายตราสารทุนของกิจการอื่นคำว่าของกิจการอื่นนะคะตราสารทุนหรือตราสารหนี้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องอยู่ในลักษณะเงินลงทุนนะคะที่เราก็เคยเรียนมาเรียนมามีตราสารทุนตราสารหนี้ เน้นตรงนี้ไม่ใช่เป็นหลักทรัพย์เอ่อไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ ต้องเป็นประเภทเผื่อขายนะคะไม่ใช่เป็นเพื่อค้าถ้าเป็นเพื่อค้าเนี่ยถ้าเป็นเพื่อค้ามันจะอยู่ในตัวเทียบเท่าเงินสดแต่ตัวนี้มันจะต้องเป็นตัวเผื่อขาย นะคะต้องเป็นตัวเผื่อขายกับเป็นตัวพวกตราสารเอ่อเป็นพวกตราสารหนี้นะคะ ตรงนี้เราจะถือว่าเป็นกิจกรรมลงทุนทำไมจึงเรียกว่ากิจกรรมลงทุนถ้าเราซื้อสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเข้ามาแสดงว่า เอ่อเช่นเราซื้อรถยนต์ซื้อมาเพื่ออะไร นะคะซื้อรถบรรทุกมาก็เพื่อที่จะขนสินค้าไปส่งให้กับลูกค้ามันก็จะต้องมีผลคือเราต้องการเพิ่มรายได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันมันก็เรียกว่าเป็นการลงทุนของกิจการหรือว่ากรณีทำไมเราต้องมาซื้อพวกตราสารทุนตราสารหนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าตัวเงินของเราเนี่ยมันเหลืออยู่เยอะไม่รู้จะทำอะไรก็ไปลงทุนซื้อพวกตราสารทุนหรือตราสารหนี้เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนเป็นเงินปันผลเป็นดอกเบี้ยเข้ามานะคะซึ่งมันก็จะมาทำให้รายได้เพิ่มขึ้นพวกนี้นะคะอันนี้เราจึงเรียกว่าเป็นการลงทุน ต่อมานะคะกิจกรรมจัดหาเงินถ้าถ้าถ้า ทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอ ทุนหมุนเวียนทุนหมุนเวียนคือตัวไหนทุนหมุนเวียนก็คือที่เขาใช้ดำเนินกิจการนะคะก็คือตัวดำเนินงานตัวนี้ไม่พอนะคะไม่พอหรือว่าไม่มีเงินที่จะไปลงทุนซื้อพวกสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเขาก็จะต้องมาจัดหาเงินจัดหาเงินนี่คือทำยังไงที่จะได้เงินตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็มีอยู่หนึ่ง ขายหุ้นทุน ขายหุ้นทุนนะคะอันนี้คือได้เงินมาเพิ่มแต่ซื้อหุ้นทุนกลับคืนมา อันนี้เงินสดก็จะลดลง ขายหุ้นกู้ นะคะหรือว่ากู้เงินระยะยาวก็จะทำให้ได้เงิน มานะคะได้เงินสดมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามเอาเงินออกไปถ่ายถอนหุ้นกู้ชำระหุ้นกู้ระยะยาวไอ้ชำระเงินกู้ระยะยาวก็ถือว่าเป็นการจ่ายออกไปก็คือเงินสดก็จะลดลง เพราะฉะนั้น โดยหลักๆเลยเมื่อหนูเรียนงบกระแสเงินสดหนูจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปของกิจกรรมสามตัวนะคะ ดำเนินงาน นะคะสรุปนะคะ หนึ่งนะคะคือ กิจกรรมดำเนินงาน สอง กิจกรรมลงทุน สามกิจกรรม จัดหาเงิน อ้าวคราวนี้ครูจะมาสรุปกรอบนี้ให้ฟังอีกนิดนึงโดยปกติเวลาเราบันทึกบัญชีนั้นเราจะใช้เกณฑ์คงค้าง เวลาเราทำงบกำไรขาดทุน เวลาเราทำงบกำไรขาดทุนงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันประกอบด้วยตัวอะไรมันก็คือมีตัว รายได้ แล้วก็มีตัวอะไรคะค่าใช้จ่าย นะคะ ไม่ว่ารายได้และค่าใช้จ่ายทั้งสองตัวนี้ เวลาเราบันทึกบัญชีมันก็คือเกณฑ์คงค้าง มันก็คือเกณฑ์คงค้างคราวนี้เราต้องการที่จะให้จากเกณฑ์คงค้างนี้น่ะมาเป็นเกณฑ์เงินสดเพราะจุดประสงค์ของเราเราต้องการทราบว่าเออจริงๆแล้ว มัน มีเงินสดเพิ่มขึ้น หรือลดลงอย่างไรหมายความว่าในระหว่างในระหว่างปีเนี่ยนะคะในระหว่างปีหรือระหว่างงวดบัญชีนี้ เขาใช้เงินสดไปทำอะไรบ้างได้เงินจากอะไรบ้างใช้ไปอะไรบ้าง นะคะ เขาก็จะเอามาปรับปรับเพิ่มปรับลด ปรับเพิ่มปรับลดนะคะให้เป็นเกณฑ์เงินสดโดยในงบกระแสเงินสดก็ตามด้วยกิจกรรมสามตัวตรงนี้ นะคะ